ค่ะ
โอ้มาสวัสดีค่ะหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะสิตะวันสวัสดีค่ะสิ
สวัสดีค่ะยังไงคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอืม
เก่งมากค่ะ แล้วน้องพราวตะวันเรียกแม่โชว์ได้ไหม แม่
อุ้ยสวัสดี
แล้วเรียกพ่อได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะไหม
แล้วเรียกพ่อได้ไหมคะ
ฮู้
แล้วทำไมพ่อต้องทำเสียงสองล่ะคะ แล้วตะแกเรียกได้ไหม
ได้แก
ตะแก แล้วเรียกแม่โชว์อีกรอบชัดๆได้ไหมคะ แม่พ่อ
เรียกพ่อสิเรียกพ่อสิ
โอ้ แล้วทำไมพ่อต้องทำเสียงสองด้วยล่ะ แล้วพราวตะวันรักแม่ไหมคะ รัก โอ้แล้วรักพ่อไหม รัก แล้วคนไหนชื่อตะวันคะ คนนี้เหรอ
นี
คน่นี้ชื่อตะวันเหรอ
โอ้โห
โอ
เอ้อ
เอา
แล้วเมื่อ
หัวเราะให้ลูกค้าดูหน่อย
หัวเราะได้ไหมคะ โอ
เออ้
แล้วเมื่อกี้พาตะวันไปเล่นอะไรของเล่นที่พ่อซื้อมาให้เหรอ น้องชอบบ้านบอลไหมคะ ชู ยแล้วน้องชอบเต้นใช่ไหมตอนเนี้ย โอ้แม่ขอหอมทีได้ไหมแม่คิดถึงตะวันจังเลย
ขอแม่ทีขอแม่ที
หอมแม่ทีได้ไหม
อื
ไปบอกลูกค้าว่าหนูขอพาตัวแม่ไปกินนมแหม่มแม่มก่อนนะ
ม
น้อง bye bye ลูกค้า สวัสดีลูกค้าให้แม่หน่อยได้ไหม
มาสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
bye bye ค่ะ
บ๊ายบายจุ๊บทำไงนี
bye bye จุ๊บได้ไหม อ๋อ bye bye ค่ะ
่
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เมตตาและเอ็นดูหนูนะคะขอบคุณขอบคุณสวยมากเลย
เออ โอ้โห อืม
คนไหนชื่อตะวันนะ คนนี้
นี่
แล้วถ้าถ่ายรูปแม่สอนให้ทำท่ายังไงคะ